สวัสดีครับ วันนี้มาดูนะครับ เราเช่าพระมานะครับ จากพี่ชายเรา ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด เราเพิ่งแกะออกจากกรอบนะครับ เพื่อจะมาดูนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกจากกรอบแล้วก็มาดูชัดๆว่าด้านหลังเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ต่อนะครับ ออกจากกรอบแล้วนะครับ นี่กรอบ ด้านหลัง ด้านหลังจากสำนักไหนต้องดูนะครับ มาดูมีโค้ดหรือเปล่านะครับ นะครับ ดูครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กไหลของเหล็กไหลสุริยันราชานะครับ เหล็กไหลสุริยันราชาครับ สำเร็จองค์มาเป็นเอกกล้องไม่ค่อยซูมนะครับ นี่ เหมือนมีสัญลักษณ์นะครับข้างล่าง ครับ นี่ใช่หลวงปู่ทวดหรือเปล่าครับ กล้องวันนี้ไม่ค่อยซูมนะครับ ไม่รู้เป็นไร นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ เหล็กไหลเงินยวง กล้องไม่ซูมนะครับวันนี้ แปลกนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์อย่างดังเลยครับ โอเคนะครับ เหล็กไหลสุริยันราชา หลวงปู่ทวด สวัสดีครับ